pH7.14 ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทุ่มเทเพื่อรัก Dedicated to you ตอนทุ่มเท 23 Valentine's Day ที่ไม่เหมือนเดิม
คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ตัวละคร เหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง สถานที่มีอยู่จริงเป็นบางกรณี นักเขียนนำมาปรับแต่งใช้เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในนิยายเพียงเท่านั้น และนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายวาย ชายรักชาย เคะท้องได้ หากนักอ่านที่ไม่ชอบแนวนี้ หรือว่าไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อน หากทำใจได้ก็กดรับฟังต่อไปได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ พิกวามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกึ่งยินยอมกับคอน sexual harming มีการบรรยายฉากเลิฟซีนผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
หลังจากการเดินแบบที่ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนั้น ฟารังก็ได้พาน้องฮาร์ปกลับเข้าที่พัก เมื่อน้องฮาร์ปแต่งตัวเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำ คนเป็นแม่จึงได้เรียบเคียงๆลองพูดคุยกับน้องฮาร์ปเรื่องของงานในวันนี้ จนกระทั่งฟารังมีความในใจที่ต้องการจะเอ่ยบอกกับคนเป็นลูกเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องที่เขาตกใจและไม่เข้าใจเลยว่าทำไมน้องฮาร์ปถึงได้ตอบกับบรรดานักข่าวที่สัมภาษณ์ไปในงานแฟชั่นวีคไปเช่นนั้น ฟารังเกรงว่าถ้าหากคุณทวดของน้องฮาร์ปได้ยินเข้า พวกท่านจะต้องรู้สึกเสียใจมากแน่ๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวน้องฮาร์ปเองอีกด้วย ฮาร์ปครับ วันนี้ลูกของมัมเก่งจังเลย เหนื่อยมากไหมครับ มือบางตบลงบนที่นอนนุ่ม เพื่อให้ลูกชายได้เดินลงมานั่งข้างกันเพื่อจะได้จัดการกับเส้นผมสีอ่อนที่ในตอนนี้มันยังเปียกชื้นของพ่อนายแบบเด็กให้ด้วยในทีเดียวเลย เจ้าลูกชายส่งยิ้มกว้างก่อนจะเดินมาหย่อนก้นนั่งลงข้างคนเป็นแม่ในทันทีที่ถูกมัมมี่สุดที่รักเรียกหากันอยู่ นิดหน่อยฮะมัม แต่ฮาร์ปชอบมันท้าทายแล้วก็สนุกดี ถ้างั้นพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันไหม จะได้พักผ่อนในตัวด้วย มือบางไล่ซับเส้นผมสีอ่อนนุ่มของเจ้าลูกชายให้แห้งหมาดๆเพื่อจะได้ใช้ไดร์เป่าผมต่อ จริงเหรอฮะมัม มัมมี่ไม่ต้องไปทำโปรเจกต์ด่วนกับเลออนหรอกเหรอ สีหน้าและแววตาเจ้าลูกชายแสดงออกมาชัดเจนเลยว่าดีอกดีใจถึงเพียงไหนที่จะได้เที่ยวเล่นแบบชิลๆกันตามประสาสองแม่ลูกสักที เพราะว่าในช่วงนี้ฟารังเอาแต่ตามติดพี่เลออนเสมือนกับเป็นเลขาคนที่สองอีกคนเลยก็ว่าได้ เจ้าตัวจึงไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับน้องฮาร์ปสักเท่าไหร่นัก จนน้องฮาร์ปบ่นเหงาอยู่บ่อยๆ แม้ว่าจะอยู่กับคุณนิกก็ตาม แต่เจ้าตัวเล็กก็ยังคงออกปากว่าเที่ยวไม่สนุกไม่เหมือนตอนเที่ยวกับมัมมี่หรือเลออนเลย จริงสิครับ มัมมี่บอกพี่เลออนเอาไว้แล้ว ใบหน้าหวานโน้มตัวลงไปจุ๊บกับกลุ่มผมสีอ่อนนุ่มนิ่มของลูกชาย ที่ตอนนี้ตัวเริ่มจะโตสูงขึ้นอีกแล้ว Yes ดีที่สุด นายแบบเด็กหันใบหน้าอันรอแหลวส่งปลายจมูกโด่งรั้นน้อยๆทาบทับหอมลงบนแก้มคนเป็นแม่กลับคืนไปบ้านตั้งแต่ครั้งนั้นที่ฟารังเคยเอ่ยสับหยอกแซวกับเจ้าลูกชายไปว่าน้องฮาร์ปพอโตแล้วไม่ยอมให้มัมมี่หอมแก้มเลยสงสัยมีแต่น้องบูจะหอมได้ทุกวันนี้จึงกลายเป็นว่าน้องฮาร์ปเป็นฝ่ายที่จะเข้ามาหอมแก้มของมัมมี่เสียเองก่อนเสมอเลยคงกลัวว่าฟารังจะน้อยใจตามที่เคยพูดแซวออกไปก่อนหน้านี้แน่ๆเมื่อฟารังได้ลองรอบสังเกตเห็นสีหน้าของลูกชายว่าในตอนนี้ปกติดีดูสดใสมีอารมณ์ที่ดีอยู่เจ้าตัวจึงเริ่มพูดความในใจที่เลยได้คิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ในทันทีเช่นกัน น้องฮาร์ปครับทำไมวันนี้หนูถึงตอบสัมภาษณ์กับนักข่าวไปแบบนั้นล่ะลูก มือบางยังคงใช้ไดร์เป่าผมอ่อนนุ่มให้กับเจ้าลูกชายไปด้วยพลางเอ่ยปากสอบถามในสิ่งที่ตนอยากรู้ไปด้วยว่าทำไมน้องฮาร์ปถึงได้คิดยังไงถึงได้กล้าพูดตรงๆออกไปแบบนั้น ตอบเรื่องอะไรครับน้องฮาร์ปส่งแววตาติดความสงสัยออกมาทำเป็นไขสือไม่เข้าใจถึงในสิ่งที่คนเป็นแม่ถามไถ่กันออกมาเลย ก็น้องฮาร์ปตอบเรื่องทฤษฎีคนหน้าเหมือนกันบนโลกใบนี้7คนไงครับ ฟารังกดปิดไดร์เป่าผมก่อนที่จะขยับเปลี่ยนท่าทางการวางมือจับไหล่ของเจ้าลูกชายให้ทั้งคู่ได้หันหน้าเข้ามาเผชิญหน้ากันแบบตรงๆเพื่อจะได้สบในตากันได้แบบตรงๆด้วย ก็ มันก็มีทฤษฎีนี้จริงๆนี่ครับมัมมี่ แววตาของคนเป็นลูกวูบไหวไปชั่วขณะในขณะที่ได้เอ่ยปากตอบกับคนเป็นแม่ออกมาโดยน้ำเสียงที่ฟังดูอ้อมแอม แต่ฮาร์ปก็รู้ว่าเราน่ะเป็นลูกของพ่อเฮฟนี่ครับฟารังลองพยายามเอ่ยบอกเน้นย้ำกับคนเป็นลูกถึงความเป็นจริงอีกครั้ง แต่ผู้ชายคนนั้นทิ้งมัมมี่ไปและก็ไม่เคยสนใจมัมเลยนะฮะแถมไม่เคยรับรู้เลยด้วยว่าฮาร์ปเกิดมาบนโลกใบนี้สักนิดนี่นาแววตาเศร้าสร้อยของเจ้าลูกชายได้ถ่ายทอดออกมายังสายตาของคนเป็นแม่ให้ได้รับรู้ความในใจเช่นกันก่อนเจ้าตัวจะก้มหน้างุดลงไปจนปลายคางชิดอยู่กับหน้าอกของตัวเองทันที แต่อย่างน้อยๆ น้องฮาร์ปก็ไม่ควรจะตอบแบบนั้นไปนะครับเพราะว่าอีก ในขณะที่คนเป็นแม่กำลังจะบอกให้น้องฮาร์ปยอมรับความเป็นจริงเพราะถึงอย่างไรเสียพี่เฮฟก็เป็นพ่อตัวจริงของน้องฮาร์ปอยู่ดีและอีกทั้งฟารังก็ไม่เคยโกรธเคืองหรือว่าเกลียดพี่เฮฟเลยสักครั้งเพราะเขาคนคนนั้นก็คงจะมีเหตุผลของตัวเองอยู่นั่นแหละครับแต่ทว่าน้องฮาร์ปนั้นกลับเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับแววตาตัดพ้อที่จับจ้องมองกลับมายังในตาสีอ่อนของคนเป็นแม่ก่อนที่จะได้เอื้อนเอ่ยกลั่นเป็นคำพูดออกมาด้วยน้ำเสียงอันฉุนเฉียวเล็กน้อยแต่ฮาร์ปไม่ต้องการพ่อ หลังจากคนเป็นลูกได้เปล่งเสียงแข็งตอบกลับออกมาพร้อมกับผุดลุกขึ้นยืน เจ้าตัวรีบก้าวขาเล็กออกเดินย่ำส้นเท้าจนเกิดเสียงดังตึงตังกลับไปล้มตัวลงนอนบนยังที่นอนของตนเองด้วยใบหน้าบูดบึ้งมือน้อยรีบฉวยดึงผ้าห่มผืนหนาขึ้นมาห่มคลุมตัวเองจนมิดชิดในทันทีเช่นกัน เฮ้ย ผมจะทำยังไงดีครับ ทั้งที่ฟารังและพี่เลออนก็ไม่เคยสั่งสอนให้น้องฮาร์ปเกลียดพ่อตัวเองเลยแม้แต่น้อยหรือว่าเพราะผม ไม่เคยได้บอกกับน้องฮาร์ปตั้งแต่แรกว่าทำไมผมถึงต้องแยกจากรากับพี่เอฟหรือเปล่านะ วันวาเลนไทน์ปีนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับเมื่อตอนน้องฮาร์ปวัย7 ขวบเรื่อยมาพอหลังจากที่คุณบาโรกับน้องบลูได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านฝั่งตรงกันข้ามสองพ่อลูกก็มักจะแวะเวียนมาร่วมดินเนอร์ด้วยกันทุกปีฟารังเองก็ได้เป็นฝ่ายจัดเตรียมอาหารที่เขาถนัดแล้วก็ทำของที่เด็กๆชอบเอาไว้ให้ในทุกๆปีด้วยเช่นกันที่จริงปีนี้คุณบาโรต้องการพาฟารังไปทานอาหารด้วยกันข้างนอกเช่นเดียวกับปีที่แล้วแต่ทว่าฟารังกลับเอ่ยปากชัดเจนเลยว่าปีนี้ตนเองอยากจะจัดงานปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านมากกว่าเพียงเพราะว่าผมก็เพิ่งจะพาน้องฮาร์ปกลับมาบ้านเมื่อวานก่อนนี้เองยังรู้สึกเหนื่อยและไม่อยากออกไปไหนเลยด้วยซ้ำส่วนเรื่องที่คนเป็นแม่นั้นหลังจากได้พูดคุยเรื่องของเฮฟกับน้องฮาร์ปไปได้เพียงแค่น้อยนิดแล้วต้องตัดจบไปแบบคาราคาซังทั้งอย่างนั้นเนื่องจากเจ้าลูกชายจอมรั้นก็ยังมีอาการบึ้งตึงใส่ฟารังทันทีหากได้เอ่ยปากพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตาม เฮ้ยแบบนี้ผมจะทำยังไงดีล่ะครับฟารังที่เอาแต่พลันนึกประโยคนี้วนเวียนอยู่กับแต่คำประโยคนี้เพราะยังคงหาทางออกไม่ได้จริงๆพอนึกถึงเรื่องนี้ทีไรฟารังเองก็ทำได้แค่รอบถอนหายใจออกมาแต่ทว่าดีหน่อยที่ในวันนี้จะมีแขกมาร่วมดินเนอร์ด้วยเราสองแม่ลูกจึงได้พูดคุยกันมากขึ้นพอน้องฮาร์ปจำต้องมาเอ่ยขอให้คนเป็นแม่ทำโดนัทกับมาการองเตรียมเอาไว้เพื่อให้น้องบูนั่นเอง ทันทีที่คุณบาโรได้กลับมาจากที่ทำงาน เจ้าตัวก็รีบตรงดิ่งมาร่วมโต๊ะดินเนอร์ด้วยกันในทันที ในมือใหญ่ได้ถือดอกกุหลาบสีแดงช่อโตที่มาพร้อมกับกล่องช็อกโกแลตของโปรดของน้องฮาร์ปได้นำมันทั้งสองสิ่งติดมือมามอบให้แบบนี้ในทุกปีดังเช่นเคยและใช่ครับคุณบาโรทำแบบนี้ตลอด3 ปีที่ผ่านมาเลยแหละ ที่จริงฟารังก็รับรู้ความในใจของคุณบาโรนะแต่เขาไม่อยากให้ความหวังและไม่พร้อมที่จะมีใครในชีวิตนี้อีกต่อไปแล้วพอฟารังเองก็ยังคงกลัวการถูกทอดทิ้งอยู่วันยังค่ำ รอนานไหมเอ่ย เสียงของร่างแก่งในตาสีฟ้าผู้ที่เป็นแขกเจ้าประจำดังขึ้นเข้ามาในทันทีหลังจากเดินถึงประตูหน้าบ้านที่ได้จัดงานปาร์ตี้ในวันแห่งความรักวันนี้ คุณบาโรเพิ่งเลิกงานมาแบบนี้น่าจะแวะอาบน้ำก่อนก็ได้นะครับรีบมาแบบนี้เหนื่อยแย่เลยใบหน้าหวานส่งเสียงตอบรับกลับไปให้ในขณะที่กำลังยกถาดเตาอบขนมโดนัทหอมฉุยของโปรดของน้องบลูออกจากเตาหมาดๆไม่เป็นไรครับผมเกรงว่าหากไปจัดการกับตัวเองแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะต้องหิ้วกระเพาะรอจะหิวแย่เลยตรงดิ่งมาเลยดีกว่าครับร่างสูงกำยำตาสีฟ้าเดินเข้ามาพลางหยุดอยู่ตรงหน้าคนที่กำลังง่วนกับการทำขนมให้ลูกชายจอมแสบของเขาด้วยมือแกร่งได้ยื่นกุหลาบสีแดงช่อโตมาให้ฟารังพร้อมกับขยับริมฝีปากหยักด้วยรอยยิ้มกว้างที่มีเสน่ห์เสียเหลือเกิน Happy Valentine's Day ครับ ขอบคุณครับฟารังส่งยิ้มหวานกลับคืนไปให้กับคนตาสีฟ้าเบื้องหน้าก่อนที่มือบางจะเอื้อมมือออกไปรับช่อดอกไม้โตมาไว้ในอ้อมแขนซะเอง ผม ยังรอคุณอยู่นะครับฟารัง คุณบาโรขยบเข้ามาใกล้ชิดคนตัวเล็กตรงหน้ามากขึ้นพลางยกสองแขนแกร่งขึ้นมาโอบล้อมรอบตัวคนที่ยืนเกาะช่อดอกไม้ไว้ในอุ้งแขนนิ่งๆเช่นกัน ขอโทษด้วยนะครับผมคงจะตอบรับคนในอ้อมกอดไกลๆกำลังจะเอ่ยกล่าวคำปฏิเสธออกมาอีกครั้งแล้วในปีนี้แต่เขาอยากบอกให้คุณบาโรเลิกล้อเขาเสียทีแต่ทว่าฟารังยังไม่ทันจะได้พูดจบประโยคดีเลยร่างหนาจึงได้ตอบรับด้วยการส่ายหน้าไปมาพร้อมกับยอมผละตัวออกปล่อยให้คนในอ้อมแขนเป็นอิสระออกห่างจากแขนของตัวเองที่ได้โอบล้อมกันเอาไว้อยู่ตั้งแต่แรกและวาโรจึงได้ใช้ปลายนิ้วยาวจรดชิดริมฝีปากบางของอีกคนเอาไว้แทนฟารังจึงเลือกที่จะเงียบเสียงลงไปพร้อมกับเดินเลี่ยงไปทางโซฟาตัวโตเพื่อจะวางดอกกุหลาบช่อโตและเดินไปชะเง้อส่งเสียงเรียกเด็กๆตรงโถงขึ้นบันไดบ้านให้เด็กๆได้ลงมาเพื่อเตรียมตัวทานอาหารมื้อค่ำได้แล้ว น้องฮาร์ป น้องบูครับคุณบาโรมาแล้วลงมาทานอาหารได้แล้วครับ ครับน้าฟาดน้องบูมาแล้วครับน้าฟาดเดี๋ยวน้องบูช่วยจัดโต๊ะนะฮะเสียงเจ๊เจ้าสดใสของน้องบูเปล่งออกมาบอกฟารังก่อนขณะที่เจ้าตัวกำลังวิ่งลงบันไดลงมาตึกตักตึกตักป้าป้าสวัสดีฮะเสียงของน้องบูเอ่ยทักทายป้าป้าของตนเองก่อน น้องบูป้าบอกห้ามวิ่งลงบันไดไงครับมันอันตรายก็ไม่เคยฟังกันเลยดื้อ คุณบาโรหันไปบ่นอุบใส่ลูกชายจอมดื้อของตนเองแบบทันควัน ในขณะที่น้องบูกำลังก้าวกระโดดลงจากบันไดสองขั้นสุดท้ายแบบเด็กดื้อซน ครับครับ เสียงของน้องบูตอบรับไปแบบส่งๆ แต่เจ้าตัวกลับบึนปากใส่คุณบาโรซะอย่างนั้น ทั้งที่คุณบาโรกำลังหันหลังอยู่กับซิงค์อ่างล้างมือนั่นแหละ น้องฮาร์ปล่ะครับ ไม่ลงมาด้วยกันหรอ ฟารังผินใบหน้าไปถามหาน้องฮาร์ปกับน้องบู เพราะว่ายังไม่เห็นว่าเจ้าลูกชายของตนเองจะยอมลงมากันสักที แบบนี้มันก็ไม่ถูก จะให้แขกมาช่วยตระเตรียมของแทนได้ยังไงกัน ส่วนเจ้าของบ้านจะรอกินอย่างเดียว มันใช้ได้ที่ไหน ฮาร์ปบอกว่าเดี๋ยวจะตามลงมาฮะ เขากำลังเลือกชุดใส่ไปงานพรุ่งนี้อยู่ คนเด็กสุดหันมาบอกกับฟารัง มือน้อยๆ พลางช่วยขยับจัดวางเรียงจานกับช้อนส้อมลงอย่างที่ประจำตำแหน่ง ตามประจำที่นั่งของแต่ละคน สวัสดีครับลุงบาโล ทันทีที่เสียงทักทายของเจ้าลูกชายดังขึ้น ฟารังจึงได้หันไปสบตาเข้ากับลูกชาย ที่ในตอนนี้เจ้าตัวได้เบนสายตามามองกันอย่างพอดิบพอดี อันนี้เราชอบใช่หรือเปล่า ดาร์กช็อกโกแลตนะ ลุงซื้อมาฝาก สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ ขอบคุณครับ เมื่อน้องฮาร์ฟหยิบช็อกโกแลตออกจากมือคุณบาโรแล้ว เจ้าตัวได้รีบถือเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น พร้อมกับเดินไปช่วยน้องบูตระเตรียมแก้วน้ำ โดยที่ไม่ยอมหันมามองหน้าคนเป็นแม่อีกเลย เราทั้งสี่คนได้ร่วมมือทานอาหารมื้อค่ำ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันด้วยความสนุกสนาน โดยเฉพาะกับน้องบูกับน้องฮาร์ฟ ส่วนพี่เรออนนายนั้นหนีไปเดทกับคนของเขาแล้วล่ะครับ พี่เลออนเคยบอกเอาไว้ว่าวันวาเลนไทน์แบบนี้ทั้งทีก็ต้องปล่อยให้คุณบาโรได้ทำคะแนนสักบ้าง มือแกร่งได้ตักเนื้อกุ้งราดซอสชิ้นโตวางลงบนจานอาหารของฟารัง คนที่ได้รับมาจึงจำต้องยิ้มตอบรับและขอบคุณออกไปเพื่อเป็นมารยาทที่พึงจะกระทำ มือบางจึงตั้งใจเอาไว้ว่าจะตักเนื้อจากจานสเต็กคืนให้กับคุณบาโรบ้าง แต่ทว่าคนตัวโตกลับหันมาอ้าปากงับชิ้นเนื้อออกจากปลายช้อนส้อมที่ฟารังได้ถืออยู่เองเลยนี่สิ ขอบคุณครับ คุณทำอาหารอร่อยจังเลย คนเคี้ยวชิ้นเนื้อจนหมดปากแล้ว รีบหันมาบอกกล่าวขอบคุณพร้อมด้วยคลี่ยิ้มกว้างให้ฟารังทันที เมื่อในตาสีอ่อนเหลือบมองใบหน้าของเด็กๆ ซึ่งก็ได้สบเห็นว่าน้องบลูได้ส่งแววตาวิบวับเป็นประกายมาให้กันอยู่ ฟารังจึงได้แก้ความกระดากอาย โดยการตักเนื้อสเต็กชิ้นโต และวางลงบนจานให้กับเด็กๆด้วยเช่นกัน หลังจากมื้อหนักผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ได้เวลาของของหวานที่น้องบูแสนจะชื่นชอบเป็นพิเศษกว่าใคร จึงยิ่งทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารสามารถกลับมาครื้นเครงเป็นปกติได้อีกครั้ง ฟารังเดินออกมาส่งน้องบูและคุณบาโรยังสวนหน้าบ้าน เมื่อได้หมุนกายกลับเข้ามา ดวงตากลมโตจึงปะทะเข้ากับดอกกุหลาบสีขาวจำนวนนับร้อยดอก ที่มันถูกเสียบอยู่ในถังใบโต ซึ่งมันถูกวางไว้ตรงมุมสนามหญ้าหน้าบ้านอย่างนั้น โดยความแปลกประหลาดใจ ฟารังจึงตัดสินใจลองเดินเข้าไปหยุดดูใกล้ๆถัง มือเรียวหยิบดอกกุหลาบสีขาวดอกโตดอกหนึ่ง ที่มันรู้สึกจะโตและเด่นชัดขึ้นมา ก็ได้สบเห็นว่ามันมีการ์ดของติดมาด้วย เจ้าตัวได้ลองเปิดอ่านข้อความนั่นใดดูในทันที ในตาสีอ่อนทอดอ่านข้อความทุกตัวอักษรบนกระดาษการ์ดสีหวาน หัวใจดวงน้อยๆของเขาก็เกิดอาการกระตุกเต้นผิดจังหวะในทันทีเช่นกัน แรงบีบอัดรัดแน่นมหาศาลจนมันแน่นขึ้น แน่นขึ้น จนแทบจะระเบิดหายใจไม่ออกเลยก็ว่าได้ หลังจากดวงตากลมโตสบเจอเข้ากับชื่อของคนที่เขานั้นอย่างรักมากที่สุดอย่างเสมอมา
The best thing about my life is sharing it with you. Happy Valentine's Day, baby.
จากพี่เฮฟของน้องฟ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH 7.14 ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe เพื่อความอร่อยนะคะ แล้วก็ถูกใจกดแชร์กดไลค์เพื่อคนที่คุณชอบ และก็ได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในช่องทางนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามจนจบด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ